ลักษณะสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน การอธิบายลักษณะของสถาปัตยกรรมยั่งยืนมีมากมายหลายแนวทาง แต่ในรายวิชานี้เราจะมาอธิบายกันภายใต้แนวความคิดของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของการตื่นตัวด้านสถาปัตยกรรมยั่งยืน หรือสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะ โดยถ้าหากเรายังจำเนื้อหาที่เราเรียนกันในสัปดาห์ที่หนึ่งได้ เราก็จะพบว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นแนวทางการพัฒนาที่มุ่งประเด็นพัฒนาไปที่องค์ประกอบของสังคมทั้งสามด้าน อันได้แก่สิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจ โดยถึงแม้แนวทางการพัฒนาจะมีมุมมองทั้งในรูปแบบของแบบอ่อนหรือแบบเข้มก็ตาม แต่ในยุคปัจจุบันที่เรายังพัฒนากันไม่ค่อยจะเข้าใกล้เป้าหมายเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่แล้วการพัฒนาจึงมุ่งเป้าไปที่การพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบอ่อนก่อนนั่นเองซึ่งก็คือการพัฒนาที่มุ่งให้คุณค่าแก่องค์ประกอบของสังคมมนุษย์ทั้งสามด้านเท่าๆกัน คือสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจ โดยจุดมุ่งหมายก็เพื่อการพัฒนาที่จะทำให้เกิดความสมดุลในการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคม ภายใต้ความเป็นไปได้ของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนที่สามารถคงสภาพและความสมดุลระหว่างกิจกรรมของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมได้เป็นระยะเวลานาน ทั้งนี้เมื่อเราลองพิจารณาเนื้อหาที่เราเรียนมาตลอดสี่สัปดาห์เราจะพบว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมสรรสร้างต่อสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินั้นได้นำเสนอแนวทางของการพัฒนาที่เราควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนั่นเอง หากต้องการให้สิ่งแวดล้อมสรรสร้างเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ความยั่งยืน โดยหากเรามาลองดูลักษณะของสถาปัตยกรรมยั่งยืนที่พึงประสงค์ เราก็จะพบว่าผลงานสถาปัตยกรรมนั้นก็ควรที่จะต้องถูกพิจารณาในทั้งสามองค์ประกอบเช่นกัน คือในมุมมองของสิ่งแวดล้อมคงต้องเป็นสถาปัตยกรรมที่บริโภคทรัพยากรธรรมชาติน้อย ซึ่งถ้ายิ่งมีความต้องการในการบริโภคน้อย ก็จะเพิ่มโอกาสที่จะสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้นด้วย ทั้งในช่วงระยะเวลาการก่อสร้าง และขณะใช้งานอาคาร ซึ่งหมายรวมถึง ควรต้องมีการเลือกใช้วัสดุประกอบอาคารที่มีวงจรชีวิตที่ยาว หมายความว่าใช้งานได้นาน และดูแลรักษาง่าย รวมทั้งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เมื่อสิ้นอายุขัย หรือไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อสิ้นอายุนั่นเอง นอกจากนี้ยังควรเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่มีค่าความร้อนแฝงต่ำ หมายความว่าสิ้นเปลืองพลังงานน้อยในขั้นตอนการผลิต การได้มาซึ่งวัตถุดิบ การแปรรูป และการขนส่งนั่นเอง นอกจากนี้อาจสามารถแปลงทรัพยากรรอบตัวมาใช้ประโยชน์ ตลอดจนสามารถนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ได้ ทั้งนี้หากเรามองในมุมมองของการออกแบบตัวอาคาร หรือสิ่งแวดล้อมสรรสร้างอื่นๆ เราก็ต้องพิจารณาประเด็นที่เป็นการออกแบบเพื่อการประหยัดพลังงานและประหยัดการใช้พลังงานหรือแม้กระทั่งการเลือกใช้พลังงานทดแทน เช่นโซลาร์เซลล์เป็นต้น และสามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่าและประหยัด อาคารควรมีอายุการใช้งานที่ยืนยาว และมีความมั่นคงแข็งแรง ยืนหยัดได้เป็นร้อยปี นอกจากนี้ถ้าเรามองดูประเด็นอื่นๆประกอบในภาพกว้างระดับพื้นที่ ก็ควรที่จะต้องมีพื้นที่สีเขียวเพื่อการซึมซับน้ำเสียจากบ้าน รวมถึงชะลอน้ำฝนและน้ำทิ้งจากอาคารที่จะไหลไปรวมกับระบบสาธารณะด้วยเช่นกัน นอกจากนี้พื้นที่สีเขียวยังสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างหรือปรับปรุงสภาพแวดล้อม รวมทั้งสามารถปลูกพืชเพื่อการบริโภค หรือแม้กระทั่งปลูกต้นไม้เพื่อช่วยดูดซับสารพิษ หรือต้นไม้ใหญ่เพื่อช่วยดักและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้เช่นกัน และนอกจากนี้ยังมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมทั้งในแง่ของการช่วยลดความร้อน และช่วยบังแสงอาทิตย์ รวมทั้งเป็นที่พักอาศัยของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วยเช่นกัน ซึ่งโดยทั่วไปอาคารใดๆที่ต้องการออกแบบภายใต้แนวความคิดสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน ก็ควรที่จะมีการนำแนวความคิดด้านสิ่งแวดล้อมที่ยกตัวอย่างไว้ไปประยุกต์ใช้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คราวนี้เราลองมาลองมองดูประเด็นทางด้านสังคมกันบ้าง มุมมองทางด้านสังคมนี้เป็นการมองที่กว้างไปกว่าการออกแบบอาคาร มองไปได้ถึงความมีส่วนร่วมของผู้ใช้อาคารและสังคมโดยรวม รวมไปถึงการมองข้ามจากรุ่นสู่รุ่น โดยสามารถยกตัวอย่างแนวทางได้ตั้งแต่ประเด็นที่เป็นปัจจุบันการ เช่น การออกแบบอาคารให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ รวมทั้งความสามารถของผู้ใช้อาคารในการที่จะเข้าใจการทำงานของอาคารนั้นๆได้เป็นอย่างดี และสามารถดูแลรวมถึงซ่อมแซมด้วยตนเองอย่างง่ายๆได้ นอกจากนี้กระบวนการก่อสร้างอาคาร ตลอดจนวัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ใช้ ก็มีความเหมาะสมและสามารถเข้าใจได้จากช่างในท้องถิ่นทั่วไปในการบำรุงรักษาอาคารด้วยเช่นกัน ส่วนในประเด็นของอนาคตการ เมื่ออาคารที่ออกแบบมาเพื่อความยั่งยืนนั้นๆ ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้เป็นระยะเวลานาน ตามที่กล่าวไปแล้วนั้น ก็หมายความว่าอาคารดังกล่าวจะต้องมีการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นในการที่จะสามารถปรับเปลี่ยนประโยชน์ใช้สอยได้ตามความจำเป็นในอนาคตที่อาจเกิดขึ้น คือหมายความว่าอาคารต้องมีการเตรียมการไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงลักษณะของการใช้งานในอนาคตได้ จากนั้นเรามาลองมองดูในมุมมองทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ มุมมองของสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจ ก็ต้องเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความประหยัดตั้งแต่การก่อสร้าง ใช้งาน และการรื้อถอนเมื่อสิ้นอายุขัย ทั้งในประเด็นของการประหยัดทรัพยากร และประเด็นด้านการประหยัดเงิน และอาคารควรต้องเลือกใช้วัสดุที่ผลิตได้ในท้องที่ เพื่อลดความจำเป็นในการขนส่งระยะทางไกลๆ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสิ้นเปลืองทั้งทุนทางเศรษฐกิจและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ซึ่งในประเด็นที่พิจารณาต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมด คือตัวอย่างของแนวความคิดการสรรสร้างอาคารและสิ่งแวดล้อมสรรสร้างเพื่อความยั่งยืน ภายใต้แนวคิดขององค์ประกอบของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ไม่ได้หมายความว่าทุกๆอาคารที่สร้าง จะต้องสามารถนำแนวความคิดเหล่านี้ไปใช้ให้ได้ทั้งหมดนะคะ เพียงแต่แนวคิดที่สำคัญที่สุดของสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนก็คือ สถาปัตยกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย และเป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิต มนุษย์ และธรรมชาติโดยรอบนั่นเอง โดยหากพวกเราทุกคนมีความเข้าใจที่ตรงกัน และช่วยกันคนละไม้คนละมือ ตามบทบาทของตนที่จะสามารถช่วยกันได้ สิ่งแวดล้อมสรรสร้างรอบๆตัวเราก็น่าที่จะมีความกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม และมีความเป็นมิตรกับธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงแต่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเท่านั้น แต่ก็จะส่งผลในทางที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตของลูกหลานเรานั่นเอง และนี่ก็คือภาพรวมของลักษณะของสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยหัวข้อถัดไป เราจะได้มาลองดูตัวอย่างของบ้านยั่งยืนกันนะคะ